ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าในยุคสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยคนเราให้ความสำคัญในการเชิดชูผลลัพธ์และความสำเร็จต่างๆ โดยบางทีเนี่ยเราลืมไปว่าระหว่างทางที่เราจะไปเจอกับผลสำเร็จนั้นได้เนี่ยมักจะมีปัญหาและอุปสรรคอยู่เสมอ เหมือนเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ The Obstacle is the Way ที่เขียนโดย Ryan Holiday คำพูดบนหน้าปกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็คือ The Ancient Art of Turning Trial into Triumph แล้วก็เวอร์ชันที่ผมมีนะครับก็คือ The Ancient Art of Turning Adversity to Advantage ซึ่งสองคำนี้ก็จะเป็น key หลักของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับก็คือคำว่า trial เนี่ยคือการทดลองแล้วก็ adversity เนี่ยก็คือความยากลำบาก เพราะว่าในชีวิตของคนเรานะครับในการที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นแทบจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าเราจะต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆ และหลายๆคนก็จะมองว่าไอ้อุปสรรคหรือการที่เราไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันจะเป็นการที่ ทำให้เราต้องผิดหวังในชีวิต และหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ The Obstacle is the Way เนี่ยเป็นการนำเสนอแนวคิดของ Stoicism ที่มองว่าการที่ เราจะทำอะไรเนี่ยการเกิดปัญหามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องพบเจอ แต่การที่เราเลือกที่จะมีความคิดหาทางออกกับปัญหานั้นๆ หรือมุมมองที่เรามองปัญหานั้นๆยังไง แล้วเราเลือกที่จะจัดการกับมันยังไง หรือมองปัญหานั้นๆ เพื่อที่จะหาโอกาสต่างๆ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปสู่เป้าหมายและชีวิตของเราที่ดีขึ้น โดย Ryan ได้เปิดเรื่องราวด้วยเรื่องเล่าของลัทธิ Zen ว่ากษัตริย์แห่งเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย เริ่มมองว่าประชาชนของเขามีความอ่อนแอ เริ่มที่จะบ่นและไม่ยอมจัดการปัญหาต่างๆ ก็เลยทำการทดสอบด้วยการเอาก้อนหินไปวางขวางทางเดินเข้าเมืองเอาไว้ เพื่อที่จะดูปฏิกิริยาตอบโต้ของคนในเมืองของเขาเวลาเดิน ผ่านมาเจอกับก้อนหินนี้ว่าเขาจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไง และประชาชนคนแล้วคนเล่าเนี่ยเดินผ่านก้อนหินก็เลือกที่จะบ่นหงุดหงิด โดยที่จะไม่แก้ไขปัญหารอให้คนอื่นมาแก้ไขปัญหานั้นๆแทนตนเอง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินมาเจอกับปัญหานี้และเลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการที่เอาไม้เนี่ยมางัดหินออกจาก ทางเดิน แล้วก็เจอกับถุงทองพร้อมกระดาษโน้ตจากคิงที่เขียนเอาไว้ว่า The obstacle in the path become the path. Never forget within every obstacle is an opportunity to improve our condition. ที่แปลว่าสุดท้ายแล้วอุปสรรคทั้งหลายจะกลับกลายมาเป็นหนทางของเรา แล้วการที่เราก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้ จะทำให้เราพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งเหมือนกับหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรโรมันก็คือมาคัส ออเรเลียสที่กล่าวไว้ว่า The impediment to action advances action What stand in the way becomes the way อะไรที่ขัดขวางการกระทำของเราจะกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราทำมัน และอะไรที่ขวางทางเราสุดท้ายมันจะกลับกลายมาเป็นหนทางที่เราเดินผ่านมันมาได้ และมันก็หมายความว่าการขัดขวางหรืออุปสรรคใดๆเนี่ยอาจจะหยุดการกระทำของเราได้ชั่วคราว แต่อย่าให้มันมาเปลี่ยนความตั้งใจไปสู่เป้าหมาย หรือความเป็นตัวตนของเราไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มรับได้ว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องเจอกับปัญหา ความไม่ได้ดั่งใจ หรือการที่เจอสิ่งที่เราไม่ได้คาดเอาไว้ แล้วถ้าเราได้เตรียมใจไว้แล้ว ลึกๆในใจเราเราจะรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพวกนี้จะทำให้เราเก่งและแกร่งขึ้น ได้มองว่าอุปสรรคเนี่ยจะกลับกลายมาเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ฝึกความกล้าหาญความอดทน และการต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าอาย ได้ฝึกการมีเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์ และได้ใช้จินตนาการที่สูงขึ้นในการแก้ไขปัญหาในอนาคต เมื่อหลายๆคนได้เจอกับปัญหา ก็เลือกที่จะใช้อารมณ์ ความโกรธ ความหงุดหงิด หรือแม้กระทั่งหาทางออกไม่ได้จนเข้าสู่ภาวะซึมเศร้ากันไปเลยทีเดียว ซึ่งหนังสือเล่มนี้ถ้าเกิดเรามองลึกๆเนี่ยเราจะหาแนวทางในการจัดการกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้หรือหาโอกาสในแต่ละอุปสรรค และจัดการมันได้ดีขึ้น หนังสือเล่มนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเกี่ยวกับอุปสรรคหรือ obstacles คือข้อ 1 Perception หรือการรับรู้มองเห็นถึงปัญหา ข้อ 2 Action การจัดการกับมัน และ 3 Will ความมุ่งมั่นตั้งใจ Perception การรับรู้และเข้าใจถึงปัญหา ก็คือการที่เรามองเห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคืออุปสรรคหรือปัญหา และเราหามุมมองที่เราคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นๆ Ryan ได้ยกตัวอย่าง Rockefeller ซึ่งเกิดและผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจและการเงินหลาย ๆ ครั้ง แทนที่จะมองว่ามันเป็นปัญหาที่จะทำให้ครอบครัวของเขา เจออุปสรรคและยากจนลง พยายามมองอีกด้านหนึ่งของแต่ละเหตุการณ์ หาโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวของเขาร่ำรวยมากขึ้น หรือไอเซนฮาวเวอร์ที่เริ่มเห็นนายพลที่นำทัพของเขาหลาย ๆ คนเกิดสีหน้ากังวลกับสถานการณ์หรือสงครามนอร์มังดี โดยได้เรียกประชุมและกล่าวว่าเขาอยากให้ผู้นำของเขาแต่ละคน ให้มองสถานการณ์ปัจจุบันเป็นโอกาส ไม่ใช่หายนะที่กำลังใกล้เข้ามา และเขาต้องการเห็นแต่ใบหน้าที่สดชื่นของนายพลแต่ละคนของเขา ซึ่งสถานการณ์นี้แปลได้ว่า ความกลัวการเสียขวัญและความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ได้ช่วยอะไรและไม่สามารถทำให้เราเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น สื่อให้เห็นได้ว่ามุมมองหรือ Perception เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราคิดแต่จะมองเหตุการณ์ในแง่ลบ เราจะไม่สามารถมองหาโอกาสในสถานการณ์นั้นๆได้เลย การฝึกให้เรามองเห็นสถานการณ์ที่แท้จริง โดยแยกความคาดหวังและความกลัวออกจากสถานการณ์นั้นๆจำเป็นที่ต้องใช้สติ และปัญญาในการแยกแยะเป็นอย่างมาก เพื่อให้มองเห็นมันจากมุมมองของปัญหาที่แท้จริง โดยแยกอารมณ์และความรู้สึกเราจากสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งเครื่องมือที่ดีที่สุดในการที่จะมองเห็นอุปสรรคและหาแนวทางแก้ไขที่ดีที่สุดได้ ก็คือต้องสงบและไม่ใช้อารมณ์ พยายามหาโอกาสในสถานการณ์ต่างๆเสมอ พยายามมองหลายๆมุมและพยายามมองหาข้อดีในแต่ละสถานการณ์ให้ได้ ไม่ร้อนรนเน้นเรื่องที่เราจัดการได้ในปัจจุบันให้มากที่สุด โดยที่ไม่ใส่ใจ สิ่งรอบข้างและความคิดของคนอื่นจนมากเกินไป ไม่แปลกนะครับที่อุปสรรคและปัญหาเนี่ยปกติมันจะกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกความผิดหวังของเรา แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือเราจำเป็นที่จะต้องควบคุมอารมณ์ให้เรามองเห็นโอกาสในแต่ละปัญหาและแนวทางการแก้ไขที่ดีที่สุด เพราะจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าการที่เราร้อนรนหรือลนลานหรือใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยโดยมากแล้วจะไม่ได้ทำให้เราแก้สถานการณ์ในแนวทางที่ดีที่สุด ตัวอย่างที่สังเกตง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของผมเองหรือว่าชีวิตของเพื่อนๆที่ผ่านมาให้ลองนึกถึงว่าเวลาเราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่น เราจะมีมุมมองที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ของเราเข้าไปเป็นตัวกำหนด แล้วเราจะสามารถให้คำแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยที่มีวิธีการที่เป็นหลักการคิดและตรรกะได้ดีกว่าที่เวลาเราแก้ปัญหาของตัวเอง โดยที่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามา สามารถหาแนวทางที่ดีในการแก้ไขปัญหาของคนอื่นได้ดีกว่าเวลาที่เราแก้ปัญหาของตัวเราเอง เวลาเรามีอารมณ์ความผิดหวัง ความรู้สึกหรือโกรธหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถฝึกตัวเองให้เรา แยกอารมณ์ความรู้สึกตัวเราออกจากปัญหาของเราเอง จะทำให้เราจัดการปัญหาต่างๆ ที่เจอกับตัวเราเองเนี่ยได้ดีขึ้น part ที่ 2 ของหนังสือก็คือ Action หรือการจัดการกับอุปสรรคนั้นๆ Ryan ได้เขียนไว้ว่า action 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 ก็คือเมื่อเราผ่าน Perception หรือการคิดการมีความคิดที่จะจัดการกับปัญหานั้นๆแล้ว ถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย ก็จะไม่สามารถทำให้อุปสรรคนั้นๆไปในแนวทางที่ดีขึ้นได้ ซึ่งหลายๆ ครั้งเรารู้ว่าปัญหาของเราคืออะไร และเราต้องจัดการมันยังไง แต่เราเลือกที่จะไม่ทำเพราะเราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เพราะกลัวความล้มเหลวจากการกระทำของเรา ซึ่งในหนังสือก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่จะมี action ก็มีโอกาสที่จะเกิด failures และการไม่ทำ action ก็จะทำให้ไม่เกิด failures หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็จะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านดีและด้านลบ คือทั้งการสำเร็จ หรือการผิดหวังหรือล้มเหลว แต่ชีวิตของเราก็จะไม่ได้ก้าวหน้า และได้แก้ปัญหานั้นๆ เหมือนเป็นการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับมัน ซึ่งจริงๆ แล้วหากเราเลือกที่จะแก้ปัญหาบ่อยๆ เนี่ย การแก้ปัญหาซ้ำๆเหล่านั้นจะเกิดการมีความสามารถหรือการ break through ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้จัดการกับสถานการณ์คล้ายคลึงกันหรือปัญหาที่ ยากขึ้นในอนาคตได้ และการที่เราไม่ออก action หรือไม่มีการกระทำหรือการจัดการกับปัญหาเนี่ยส่วนมากมันจะมาจากการกลัวความล้มเหลว หรือกลัวความน่าอายต่างๆ ซึ่งผมก็มีวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความกลัว ที่ผมจะให้ลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูติดตามได้ว่าการจัดการกับความกลัวและประเภทของความกลัวต่างๆ ที่ผมเจอมาในชีวิตการทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองเนี่ยผมจัดการกับมันได้ยังไง ส่วนข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราผ่านปัญหาต่างๆเนี่ยเราควรที่จะเลือก ว่าเราจะเรียนรู้อะไรกับมันได้มาก คือมองเป็นด้านบวกแทนที่จะมองเป็นด้านลบ ซึ่งถ้าเรามองมันในแง่ลบแล้ว เราคงเลือกที่จะลืมมัน แทนที่จะเก็บเกี่ยวไว้เป็นประสบการณ์ในการใช้แก้ปัญหาในอนาคตได้ และอีกแง่มุมหนึ่งที่เราจะต้องเช็ค ตัวเองเหมือนกันในการที่เราไม่ออก action ต่างๆ ลึกๆแล้วเราอาจจะเป็นคนหัวแข็งและเอาตัวเองเป็นใหญ่ เพราะเราไม่อยากจะผิดพลาดไม่อยากถูกวิจารณ์โดยคนอื่น ก็เลยเลือกที่จะไม่ออก action เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ก็จะไม่ล้มเหลวและไม่ได้ถูกวิจารณ์ เพราะคนหัวแข็งส่วนมากจะไม่อยากให้ใครมาโต้แย้ง หรือโต้เถียงกับสิ่งที่เขาทำหรือมาเห็นสิ่งที่ผิดพลาดของเขา ซึ่งในแง่นี้ในหนังสือได้ให้ข้อคิดไว้เหมือนกันว่าเราต้องเช็คกับตัวเอง ซึ่งผมก็ต้องเช็คตัวเองบ่อยๆเหมือนกัน เพราะคนเราไม่อยากให้คนอื่นมามองเราว่าเป็นคนที่ทำอะไรผิดพลาดล้มเหลว การที่เราเลือกจะไม่ยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดถือเป็นบทเรียนอย่างใหญ่หลวง เพราะแทนที่เราจะได้นำความรู้และการปรับตัวการเข้าใจและมองเห็นถึงโอกาสต่างๆในแต่ละปัญหากลับกลายเป็นว่าเราปิดบังตัวเองและไม่สามารถใช้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาเป็นความรู้เพื่อพัฒนาต่อไปได้ โดย Ryan เองก็ได้ยกตัวอย่างความผิดพลาดและล้มเหลวมากกว่า 6,000 ครั้งของโทมัส เอดิสันในการที่จะค้นหาไส้หลอดไฟกว่าจะมาเจอหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่กลายมาเป็นหลอดไฟให้เราได้ใช้กัน และ Ryan เองก็ได้เน้นย้ำว่าให้เราคิดถึง the process หรือการแยกสิ่งที่เราต้องการออกมาเป็นขั้นตอนย่อยๆ แล้วก็ทำมัน ก็คือการ think progress not perfection คือการคิดในความก้าวหน้าของขั้นตอน ไม่ใช่หาสิ่งที่สมบูรณ์แบบ หาทางทำให้มันเกิดความก้าวหน้าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งจะทำให้อุปสรรคหรือ obstacle ไม่สามารถกั้นขวางเราได้ต่อไป และแม้ว่าคนทั่วไปต้องการที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ยากๆ หรือปัญหาที่พวกเขาไม่อยากพบเจอ แต่คนที่จะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ต้องทำสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ พยายามหาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดจากปัญหาที่ผ่านๆมาให้ได้ เพราะฉะนั้นสภาพจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการจัดการสถานการณ์ต่างๆ เพื่อเลือกการกระทำหรือ action ที่ดีที่สุดของเราได้ part ที่ 3 Will ความมุ่งมั่นตั้งใจ Ryan ได้ยกตัวอย่างประธานาธิบดีลินคอล์นว่าท่านได้ให้ความสำคัญกับความมุ่งมั่นตั้งใจหรือ Will เป็นอย่างมาก จนสามารถก้าวข้ามสถานการณ์หรือสภาวะหลาย ๆ อย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียแม่ ภาวะความยากจน หรือแม้กระทั่งตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าในบางเวลา เขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ จนสามารถมาเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกาได้ หรือในบางสถานการณ์ของลินคอล์นเอง ถ้าเขามองเห็นว่ามันจะมีแต่ความล้มเหลวแล้ว เขาจะพยายามมองหาว่าในความล้มเหลวนั้นๆ จะมีโอกาสหรือประโยชน์ให้คนอื่นๆได้บ้างหรือเปล่า โดยลินคอล์นจะยึดถือคำว่า this too shall pass ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป สโตอิกจะเน้นเรื่องของมุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้ายที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ให้มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเป็นตัวตนที่ดีขึ้น เป็นเราในเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็น โดยตั้งเป้าหมายและความตั้งใจอยู่ในจิตใจเราอย่างไม่ย่อท้อ ซึ่ง will หรือความมุ่งมั่นตั้งใจจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมเองได้ 100% เพราะว่าไม่มีใครมาบอกให้เราล้มเลิกความมุ่งมั่นตั้งใจของเราได้ นอกเสียจากว่า เราจะหมดกำลังใจและเลิกมันไปเอง และหนึ่งในตัวอย่างเกี่ยวกับโทมัส เอดิสันก็คือ ระหว่างที่เขาได้นั่งกินข้าวเย็นอยู่กับครอบครัวของเขานั้น มีคนวิ่งเข้ามาบอกว่าไฟกำลังโหมไหม้โรงงานของเขาอย่างรุนแรง และเมื่อเอดิสันไปถึงโรงงาน และมองเห็นว่าไม่สามารถจัดการหรือควบคุมเพลิงได้แล้ว เขาได้หันไปบอกกับลูกชายของเขาว่า ให้ไปเรียกแม่และพวกเพื่อนๆของเธอมาดู พวกเขาจะไม่ได้เห็นไฟที่โหมใหญ่ขนาดนี้อีกแน่ๆ แทนที่จะเศร้าเสียใจโวยวายกับสิ่งที่เขาไม่สามารถจัดการหรือทำอะไรได้แล้ว เอดิสันเลือกที่จะยอมรับมัน แล้วกลับมาสร้างโรงงานใหม่ ใช้ชีวิตในฐานะนักประดิษฐ์และค้นคว้าที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกนี้ และนี่ก็เป็นคำถามที่ผมจะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า แทนที่เราจะจมปลักหรือผิดหวังกับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ เหตุการณ์โรงงานไฟไหม้ของโทมัส เอดิสันแล้ว ผมจะสามารถยอมรับและเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์หรือปัญหาเหล่านั้นได้บ้าง เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์หรือความผิดหวังใดๆที่เราไม่สามารถจะ หามุมมองให้เราเรียนรู้กับมันได้ สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเราที่คิดกับมันยังไงเท่านั้นเอง การที่เราจะมีมุมมองที่แข็งแรง มีสภาวะจิตใจที่ดีที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ เราจำเป็นต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ยากขึ้น หรือสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จัดการกับความคาดหวังของตัวเราเอง และอดทนกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าที่เราจะสามารถไปสู่จุดที่เราต้องการ ยอมรับและรักในโชคชะตา หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา โดยมองที่ภาพใหญ่และจุดหมายที่เราอยากไปถึงเสมอ เราไม่ได้มีสิ่งที่ต้องการมาตั้งแต่เกิด บางคนไม่แข็งแรงอ่อนแอ หรือบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนทำให้ไม่มีโอกาสเท่าเทียมกับคนอื่นๆ แต่ไม่ว่าเราเองจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราสามารถจะทำให้ตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถ้าเรามัวแต่จะโทษสิ่งที่เรามีมาแต่กำเนิด หรือสถานการณ์ปัจจุบัน เราก็จะไม่พยายามทำให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเราดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของปัจจุบัน มันง่ายมากที่เราจะเลือกหนทางที่มันสบายทั้งทางกายทางใจ แทนที่เราจะไปเจอกับความลำบากความผิดหวัง หรืออุปสรรคต่างๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่จะทำให้เราไม่เลือกหนทางที่ลำบาก ซึ่งไปสู่การพัฒนาตัวเอง ซึ่งหนังสือไม่ได้หมายความว่าให้เราคิดลบอยู่เสมอว่าเราจะเจอกับอุปสรรค แต่เป็นการเตรียมตัวเตรียมใจ รับมือกับสถานการณ์ยากๆต่างๆในอนาคต และบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ข้อ 1 เราต้องแยกแยะอารมณ์และความผิดหวังออกจากสถานการณ์ให้ได้ เพื่อให้ได้มุมมองและความคิดที่ดีที่สุดในการจัดการสถานการณ์นั้นๆ ข้อ 2 เราต้องหาการกระทำที่ดีที่สุดในการจัดการอุปสรรคนั้นให้ได้ หรือแม้ว่าบางทีสิ่งที่เราทำจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ตาม อย่างน้อยให้เราได้เรียนรู้หรือได้ทิ้งสิ่งดีๆจากสถานการณ์หรือความลำบากเหล่านั้นให้คนอื่นได้บ้าง ข้อ 3 บางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับมัน แค่อย่าละทิ้งความมุ่งมั่นตั้งใจ หรือเสียความรู้สึกและทำให้ความผิดหวังจากอุปสรรคต่างๆมาด้อยค่าความเป็นตัวตนของเราไปได้ สิ่งต่างๆทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้แม้มันจะไม่ง่าย ต้องใช้เวลาฝึกฝนเป็นอย่างมากที่จะมีชุดความคิดเหมือนบทสรุปนี้ให้ได้ แต่ในชีวิตของเราทุกๆคน นี่คือความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะในการที่เราริเริ่มทำอะไรต่างๆ มันก็จะไม่แปลกที่เราจะเจอกับความผิดหวังและอุปสรรคต่างๆ ถ้าเราคิดได้ว่าสิ่งที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความผิดหวังต่างๆ มันจะทำให้เราเรียนรู้และทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น รวมทั้งมันได้ให้บทเรียนและทำให้เราแข็งแรงขึ้น ความคิดเหล่านี้ถ้าเพื่อนๆทำได้ มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราในโลกนี้ไปอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่สังคมเราเชิดชูความสำเร็จและผลลัพธ์ และมองว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง และเป็นสิ่งที่น่าอาย เรามาให้ best score หรือความคิดเห็นคะแนนของหนังสือเล่มนี้ในมุมมองของผมกันนะครับ ในหัวข้อแรกก็คือ easy หรือ fun to read การอ่านง่ายหรืออ่านสนุก ผมให้คะแนน part นี้ 8 เต็ม 10 เพราะว่าโดยหลักการของสโตอิกเนี่ยในบางคำพูดหรือความคิดที่เป็นปรัชญายุคเก่า บางทีอ่านแล้วมันอาจจะมีความเข้าใจยากในข้อความของเขาสักเล็กน้อยแต่ Ryan เองเขามีความสามารถในการที่จะยกตัวอย่างมาเป็นคำพูดง่ายๆ และเอาตัวอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงในประวัติศาสตร์เนี่ยมาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็จะทำให้อ่านได้สนุกขึ้นและเข้าใจได้ง่ายขึ้น คะแนน part 2คือ life changing หรือ impact ก็คือหนังสือเล่มนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น หรือทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้มากขนาดไหน ผมให้คะแนน part นี้ 9 เต็ม 10 เพราะเป็นหนังสือที่มีคำสอนที่ Ryan เขานำมาเขียนเป็นบทสรุปง่ายๆ แล้วเราสามารถจำได้ในการที่ไปใช้ในชีวิตจริง 2 เหตุการณ์ที่ชัดๆเลยที่ผมจำเอาไว้เตือนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการหาไส้หลอดไฟกว่า 6,000 ครั้ง หรือโรงงานไฟไหม้ของเอดิสันนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเขา เราสามารถเอาเทียบเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาเทียบกับปัญหาของเราที่เราเจอทำให้เรามีมุมมองต่อปัญหาที่เปลี่ยนไปเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เมื่อเทียบกับเอดิสันแล้วมันคือเรื่องเล็กมาก และในการมองอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ว่ามันเป็นหนทางที่เราพอเราทำแล้วเราจะต้องเจอเนี่ยทำให้เรามีความแข็งแรงทางความคิดมากขึ้นแทบจะเป็นหนังสืออีกเล่มนึงที่ผมวนกลับมาอ่านเกือบทุกปีนะครับ ถ้าไม่ทุกปีก็ 2 ปีก็จะหยิบมาอ่านครั้งหนึ่ง ข้อสุดท้ายก็คือ must read หรือต้องไปหามาอ่านเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็เป็นลักษณะเหมือนคะแนนที่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆไปหามาอ่านเพิ่มเติมไหม part นี้ผมให้ 9 เต็ม 10 เพราะหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ต้องการหาจุดยึดมั่นในชีวิต หรือต้องการพัฒนาตัวเองให้เรามีชุดความคิดที่แข็งแรงขึ้น หรือในบางเวลาเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเราต้องเจอกับความผิดหวังอะไรต่างๆ รู้สึกว่าฉันไม่ชอบสถานการณ์ของฉันณปัจจุบัน หรือรู้สึกหมดกำลังใจในการทดลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ได้ดั่งใจ ก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มที่ผมแนะนำให้ไปหาอ่านเพิ่มเติมกันนะครับ The Obstacle is the Way เขียนโดย Ryan Holiday หนังสือภาษาไทยจะมีชื่อเรื่องว่าอุปสรรคคือทางออกนะครับ ยังไงก็ไปลองหาซื้อกันดูได้ แล้วก็ผมอยากจะแนะนำโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับอุปสรรคและความกลัวความล้มเหลวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบความกลัวต่างๆที่ผมได้เจอมาในชีวิตของตัวเอง 2-3 ปีที่ผ่านมา และวิธีจัดการกับความกลัวเหล่านั้นเนี่ยให้ไปดูวิดีโอเกี่ยวกับความกลัวที่ผมได้ทำไว้ตามลิงก์นี้ได้เลยครับ